อ่ะเข้ายังครับ ช่วงทำหน้าปกต้องถอดแมสทำหน้าให้หล่อๆนิดหนึ่งนะครับ ช่วงนี้แฟนคลับเยอะ <laughs> โอเคสองท่านแล้วมา เจอเจอกันหน่อยครับสามท่านแล้วโอ้แป๊บเดียวเองอ้าวปราณีเตรียมตัวโฟนเลย เดี๋ยววันนี้จะให้พี่ปราณีโฟนให้ฟังนะครับวันนี้เสียงเขาแบบโอ้โหเอาหัวใจรัวๆมากันเลยนะครับที่แผนกอาหารสดในวันนี้ผมหอมกลิ่นทุเรียนคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านผมหอมกลิ่นทุเรียนโอ้โห โอ้ เอาเอา yes โอเคเลยกลิ่นทุเรียนวันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวเจอกันวันนี้นะกลิ่นทุเรียนผมจะส่งกลิ่นทุเรียนผ่านเข้าใน Live สดด้วยเห็นไหม <laughs> คุณลูกค้าบอกโอ้พี่ปองเอาอีกแล้ว <laughs> อ่านะครับก็ เดี๋ยวนะ ขออนุญาต
เสียงดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยตอนนี้
เออโอเคนะนี่ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ
นะครับก็ เดี๋ยวนะขออนุญาตเสียงดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยตอนนี้
เออโอเคนะนี่
ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับนะครับก็
โอเคนะ โอ้โหกลิ่นทุเรียน โอ้โห อ่ะ คือถ้าจะชิมทุเรียนแล้วให้คุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านเห็นได้กลิ่นมันก็คงเป็นไปได้ยากนะถ้าเห็นก็พอได้นะน้ำลายก็จะซ้ออีกแหละ ทุเรียนวันนี้ราคาเท่าไหร่จะแหนคือถามเร็วแท้ว่าท่านนั่นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นผมได้ดมกลิ่นก่อนมาค่อยถามกันเด้อ <laughs> นะอัน ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน <laughs> ไข่วันนี้ราคาเท่าไหร่จ้าอ๋อเหรอ วันนี้หนึ่งร้อยเท่าไหร่ เบอร์ สมองพี่ปองเบลอหมดเลยตอนนี้ <laughs> เป็นลองโควิดคุณผู้ชมลองโควิดแล้ว <laughs> คือช่วงนี้เป็นมันเป็นเทรนที่ จะต้องติดนะนะเออถ้าใครไม่ติดก็เรียกว่าตกเทรนนะนะประมาณนั้นจริงๆนะ <laughs> ก็เรียกลองโควิดพอเป็นโควิดเสร็จอาการความจำเริ่มแบบเหนื่อยง่ายด้วยความจำกับความจำสั้นนิดนึงเออดีนะยังจำทางกับว่าพี่ปราณีบอกว่าแก่แล้วคุณผู้ชมเอ้ยคนเราเลย <laughs> ดูหน้าดิแก่ที่ไหนเราเห็นไหมเนี่ยเออ ผมว่าจะลองให้ผมยาวนิดหนึ่งผมจะ Live สดน่าจะได้ไม่บวมนะมีคุณลูกค้าแฟนคลับทักมาว่าเออพี่ปองช่วงหลังทำไมหน้าบวมจังเลยคือตัดผมทรงแบบเอ่อทรงทหารทรงราชการอะทรงแบบเรียบอย่างนี้ตอนนี้ผมเอ่อผมเริ่มละเริ่มเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วอ่ะอาหารสดวันนี้สอบถามก็ได้คุณลูกค้านะฮะช่วงใกล้เที่ยงแล้วตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วใกล้เที่ยงแล้วโอ้ยเสียงผมดังกว่าชาวบ้านกันเลยตอนนี้ เสียงดังฟังชัดเลยตอนนี้ เอาคุณลูกค้าแซวด้วย อ่ะส่วนวันนี้อาหารคือวันนี้วันนี้สินค้ามาใหม่เยอะคุณลูกค้าทั้งผลไม้นานาชนิดแล้วก็เอ่อ อ๋อเดี๋ยวพาไปดูราคาไข่กับราคาหมูก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมต้องสวมแมสนะครับเวลาผมผ่านพี่ปราณีผมต้องสวมแมส ผมไม่เคยไว้ใจพี่ปราณีเลย <laughs> เอาราคาไข่วันนี้นะฮะเสนอราคาไข่ก่อนเลยราคาไข่นะครับอ่าเอามาเจอข้าวสารพอดีคุณลูกค้า ข้าวสารยังอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทนะตัวนี้ ตราสิงโตห้าดาวนะครับปริมาณห้ากิโลกรัมนะครับข้าวหอมนุ่มมีคุณภาพปลอดสารเคมีจากราคาปกติหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเราไม่ขายเราขายแค่เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนั่นนะครับนี่ <laughs> คุณลูกค้าดูผลไม้สิ เนี่ยผลไม้มาใหม่ๆสดๆเลยนะนี่ โอ้โหมาแบบอือ โอ้โหดิ วันนี้วันนี้ลูกค้าที่แผนกอาหารสดเยอะนะครับเยอะนะครับอ่ะราคาไข่วันนี้นะครับมีสามราคาด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมเอากล้องลงนิดหนึ่งก่อนนี่ อ่าแม่ธรรมดาที่ไหนผมอ่ะทำได้ทุกอย่างเลยเพื่อคุณลูกค้า <laughs> เอาราคาไข่วันนี้คุณลูกค้านะฮะไข่เบอร์สี่นะครับหนึ่งร้อยแผงละนะฮะแผงหนึ่งมีสามสิบฟองหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ไข่ไก่เบอร์สองนะครับแผงหนึ่งก็สามสิบฟองเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทไข่ไก่เบอร์สามหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเอาเรียงผมเรียงให้ดูเลย ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดไข่ไก่เบอร์สาม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไข่ไก่เบอร์สี่ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับนะเบอร์สองใหญ่กว่าเบอร์สามใช่ไหมพี่ปานี ใหญ่กว่าเบอร์สามเนาะห่างกันแค่สามบาทเองอ่ะ <laughs> คุณลูกค้าผมแนะนำเบอร์สองนะ ถูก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 กว่าที่อื่นนะฮะ แล้วก็ไข่ไก่เบอร์สามของของอะไรนะร้อยสิบเก้าบาทเนี่ย ซิลิเนียมหรือเปล่าพี่ปราณี ซิลิเนียมเนาะ ซิลิเนียมร้อยสิบเก้าบาทคุณลูกค้านะครับอ่าถูกสุดก็คือร้อยสิบเก้าบาทคุณลูกค้านะครับตรงนี้บริเวณนี้นะครับนี่นี่ อ่าไข่ไก่สามสิบฟองหนึ่งแพ็คนะครับนี่ห่อแพ็คให้ด้วยเลยหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทไข่ไก่วันนี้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 ผมยังไม่ได้โพสต์ภาพนิ่งให้คุณลูกค้าได้เห็นเลยปกติก็จะโพสต์ภาพนิ่งให้คุณลูกค้าได้เห็นแบบอืมอ่ะราคาเนื้อหมูวันนี้ราคาไข่ไก่วันนี้ผมก็จะโพสต์ให้ทุกเช้าทุกเช้านะครับวันนี้เมื่อเช้าเจอติดบริจาคเลือดก่อนนะคุณลูกค้าพอดีใครที่ไปชมติดตามชม Live สดย้อนหลังก็จะเจอบรรยากาศการบริจาคเลือดนะครับนะอ่ะราคาไข่ผ่านไปแล้วนะครับ ราคาเนื้อหมูวันนี้นะครับเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะครับโอ้ยิ่งกว่ากระทรวงพาณิชย์เลยรายงานคุณลูกค้าให้เห็นทุกทุกทุกเช้าดีกว่าเนาะ เนื้อหมูวันนี้อยู่ที่ราคาเดี๋ยวนะนี่อาหารสดวันนี้สะอาดสะอ้านโอ้โหโอ้โห สวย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 นี่นะครับอ่านะฮะ เนื้อเอ่อหมูเนื้อแดงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้า หมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็หมู สามชั้นนะครับสองร้อยสิบบาทนะครับกิโลละนะฮะกิโลละ เนื้อหมูสามชั้นสองร้อยสิบบาทหมูเนื้อแดงหมูเนื้อแดงแบบนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแล้วก็ขาหมูเผายังมายังยังไม่มานะครับซี่โครงหมูหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับเดี๋ยวไปดู ราคาไก่ด้วยนะครับราคาหมูแล้วต้องไปดูราคาไก่ ราคาไก่วันนี้นะครับวันนี้วันนี้วันนี้ น่องไก่ติดสะโพกนะครับน่องไก่ติดสะโพกเจ็ดสิบเก้าบาทกิโลกรัมละเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วก็ เนื้ออกไก่แปดสิบห้าบาทนะครับแล้วก็ปีกบนไก่นะฮะปีกบนไก่ก็แปดสิบห้าบาทแล้วก็สามสิบบาทก็คือโครงไก่นะครับสามสิบบาทนะครับเนี่ยที่แผนกอาหารสดเลยนะครับมีสินค้ามากมายหลายๆชนิดนะครับอ่านอกจากเนื้อหมูเนื้อปลาไข่แล้วเออเนื้อไข่แล้วก็มาติดตามวันนี้ปลานะฮะวันนี้ราคาปลาวันนี้นะครับปลาจีนกิโลกรัมละห้าสิบบาทนะครับปลานิลกลางกิโลกรัมละห้าสิบห้าบาทนะครับแล้วก็ปลาสวายกิโลกรัมละห้าสิบห้าบาทเช่นเดียวกันปลาตะเพียนนะครับกิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทปลานิลโบ้คืออะไรปลานิลโบ้เนี่ย ใหญ่ใช่ไหมจัมโบ้โอ้ยจัมโบ้นะจำหายนะคุณลูกค้าเหลือแต่โบ้คำเดียวนะครับแปดสิบบาทกิโลกรัมละแปดสิบบาทปลากระพงขาวหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทปลาทูสดนะครับปลาทูสดนี่นี่ โอ้ยหนอ โอ้ย หิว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 ใกล้เที่ยงแล้วคุณลูกค้าหิวเหมือนผมไหม <laughs> กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับปลาตาโตกิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทแล้วก็คอหมึกกิโลกรัมละแปดสิบเก้าบาทนะครับหมึกกรอบหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทกุ้งขาวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับขายำ ขาไก่ใช่ไหมนี่ ขาไก่ยำนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทแล้วก็หมึกกล้วยกิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบบาทหมึกเจาะกิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบบาทโอ้โหบรรยากาศนะครับของสดเยอะแยะเลยคุณลูกค้ามาใหม่ๆให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับนี่เห็นตู้ของสดไหมเห็นไหม แบบนี้เลยแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับนะผักผลไม้คุณลูกค้าก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผักก่อนนะครับเดี๋ยวไปตามผลไม้กันทีหลังนะครับ ผักโอ้โหมีกระเจี๊ยบมีกระชายมีขิง <laughs> ถั่วลันเตามีครบหมดนะฮะที่ Taweekit Supercenter คุณลูกค้าก็มาที่ทวีกิจได้ทุกๆอย่างเลยนะครับผม Live สดทุกทีผมก็จะหัวเราะแบบนี้แหละเพราะว่าผักบางอย่างผมก็ไม่เคยเห็นเขาวางในโมเดิร์นเทรดนะแต่ที่ห้างทวีกิจผมมีขายนะครับนี่โดยเฉพาะผักขะแยงสิบบาทเห็นไหมมาแล้วมาแล้วผักขะแยงสิบบาทดอกสลิด สิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับสายบัวก็มีขายด้วยถั่วงอกนะครับโอ้โหหน่อไม้เอาแบบไหนดีล่ะชุดแกงปลาใหญ่ชุดแกงเปลือกอ่ะมีหมดเลยนะครับชุดแกงรวมอ่ะชุด ผัดชายนะครับนี่มาหมดเลยพริกแดงโอ้โหนะคุณลูกค้าคือเราตลาดสดเขามีอะไรขาย ทวีกิจก็มีอย่างนั้นขายเหมือนกันคุณลูกค้ามาได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วไม่เชื่อทวีกิจผมนะมีทุกอย่างขายหมดเลยเห็นไหมเห็ดเข็มทองโอ้โห โอ้คุณลูกค้าผักกาดแบบสารพัดผักกาดเลยแบบโอ้โหยาวสั้นมีหมดเลยนะดิโอ้โหโอ้โหแม่เจ้าอ่ะ ชะอมนะฮะชะอมสิบห้าบาทนะฮะกำหนึ่งสิบห้าบาทนะครับนี้มาเลยนะครับมาเลยมีชะอมมี ผักชี มีถั่วนี่สารพัดอย่างเลยนะครับแบบบ้านๆก็มีนะครับสินค้าแบบบ้านๆก็มีสินค้าแบบอ่าขึ้นอัปเกรดขึ้นมานิดหนึ่งก็มีเยอะแยะมากมายให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับนะที่อาหารสดห้าง Taweekit Supercenter เลยนะครับนะมาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็เป็นสินค้ามาใหม่ๆเหมือนกันนะครับนี้นะฮะทั้งฟักทองมันฝรั่งนะครับมันญี่ปุ่นก็มีมันเทศก็มีนั่นบัวหิมะก็มีเห็นไหมคุณลูกค้า อ้าวสอบถามกันได้เลยนะครับสอบถามกันได้ตรงนี้บริเวณนี้นะครับนี่กระเทียมหัวก็มีทุกอย่างนะครับพริกแดงพริกแห้ง หอมหัวหอมตัด หัวหอมตัดโอ้โหกิโลกรัมละเท่าไหร่ลูกค้าเห็นไหมนี่ราคาตรงนี้ได้เลยนะครับก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับที่อาหารสดห้าง Taweekit Supercenter นะครับตามติดด้วยผลไม้ฝั่งนี้นะคุณลูกค้าเห็นไหมเรียงแบบสดๆเลยอันนี้ลูกอะไรเนี่ย
อันไหนคะ
นี่นี่ลูกที่ถืออยู่เนี่ย
สาลี่
สาลี่สาลี่หิมะแม่เจ้าโอ้โห โลละห้าสิบบาทลูกหนึ่งกี่กิโลนะเนี่ย <laughs> มีสาลี่สารพัดเลยนะฮะสาลี่น้ำผึ้งก็มีนะครับสาลี่หิมะนะฮะแอปเปิลต่างๆโอ้โห แอปเปิลการ่าแอปเปิล pink แอปเปิลเขียวแอปเปิลฟูจิกลางโอ้โหแอปเปิล red ใหญ่นะฮะราคาตามป้ายเลยคุณลูกค้าเห็นไหม เนี่ยสอบถามกันได้เลยนะคุณลูกค้านะสอบถามกันได้นะครับแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมะม่วง <laughs> มีข้าวเหนียวไหมเนี่ยมีข้าวเหนียวไหม มีข้าวเหนียวด้วยคุณลูกค้าเห็นไหมโอ้ยมะม่วงน้ำดอกไม้นะฮะกิโลกรัมละสามสิบบาทโอ้เห็นไหมคุณลูกค้า ว่าเปรี้ยวปากซะละคือความที่แบบ ช่วงนี้ดังจริงๆเนาะผมก็ยังงงว่าดังได้ยังไงหรือแค่กินมะม่วงบนเวทีนี่ดังนะ <laughs> ที่ผมกินทุกอย่างบนเวทีไม่เห็นดังเลย <laughs> เขากินมะม่วงบนเวทีเขาดังอ่ะคุณลูกค้าโอ้ยอ่ะโอเคนะอ่ะผลไม้ฝั่งนี้ผ่านไปนะครับนี่นะฮะผ่านไปแล้วก็แล้วก็ส้มแมนดารินใหญ่นะฮะกิโลกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทคุณลูกค้าอันนี้นะครับแล้วก็มาฝั่งนี้ เอาแอปเปิลก่อนแอปเปิลบลูทูนะลูกละสามสิบสามบาทโอ้ ใหญ่มากๆโอ้ใหญ่จริงๆแล้วก็สาลี่หิมะเกรด เอ ด้วยคุณลูกค้าลูกละห้าสิบบาทได้ไหมลูกนี้แหละ อันนี้ต้องปอกเปลือกไหมเนี่ยหรือไม่ต้องใช่ไหม ต้องปอกไหมโอ้ห้าสิบบาทคุณลูกค้าแอปเปิลชิ้นกวงนะคุณลูกค้าลูกละสิบห้าบาทนะครับก็อยู่ตรงนี้เองแล้วก็แอปเปิลฟูจินะฮะลูกละสิบแปดบาทคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพนิ่งคุณลูกค้าดูอีกที่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นภาพเคลื่อนไหวเป็น Live สดไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ภาพนิ่งนะครับพี่คำพองสวัสดีจ้าพี่คำพองเดี๋ยวเข้าไปนะครับโอเคขอบคุณครับพี่ครับพี่สนใจไหมเนี่ย ผมเห็นพี่ขายอะไรนะวันนั้นนะพี่คำพองพี่ขายอะไรผลไม้อะไรนะวันนั้นอ่ะโอ้ขายได้เยอะแยะเลยอ่ะ <laughs> อ่ะก็มาถึงทุเรียนนะครับทุเรียนหมอนทองช่วงนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ รับรับปลอกใช่ไหมรับปลอกปลอกด้วยใช่ไหมโอเคนะฮะ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทโอ้ผมหอมแต่กลิ่นทุเรียนเลยวันนี้ สงสัยจะได้กลิ่นทุเรียนกินทุเรียนจริงเลยวันนี้โอ้หอมมากเลยคุณลูกค้าอ้าวเงาะสีทองกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทคุณลูกค้านะครับสาสละสุมาลีกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทยังอยู่ที่เดิมนะครับโอ้โหมาแล้วมาแล้วมะม่วงอีกแล้วน้ำดอกไม้กิโลกรัมละสามสิบบาทเขียวเสวยกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทอันนี้ไม่เปรี้ยวนะคุณลูกค้าสบาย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 อันนี้เห็นไหม แล้วก็ส้ม อย่างส้มเขียวหวานเนี่ยส้มจีนนะครับมะไฟมะไฟตอนนี้ฤดูมะไฟก็มาถึงแล้วนะครับก็เป็นนี่นะมะไฟตรงนี้นะครับแล้วก็แก้วมังกรนะฮะกิโลกรัมละห้าสิบบาทคุณลูกค้าแก้วมังกร แก้วมังกรขาวนะฮะแก้วมังกรขาว เยอะด้วยเยอะด้วยนี่นี่นี่แบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ส้มสายน้ำผึ้งกิโลกรัมละแปดสิบบาทนะครับนี่ เยอะเยอะเยอะน่าซื้อน่าซื้อนะแคนตาลูปกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทลูกใหญ่ๆลูกโตๆเลยเทียบกับฝ่ามือผมดูอ่ะนี่ฝ่ามือผมเงี้ยโอ้ว้าลูกใหญ่มากลูกใหญ่มากมา ลูกใหญ่จริงๆนะครับนี่ นี่ก็ โอ้โหหอมทุเรียน วันนี้ทุเรียนหอมจัดคือทุเรียน <laughs> แตงไทยกิโลกรัมละยี่สิบบาทคุณลูกค้านะแตงไทยกิโลกรัมละยี่สิบบาทแล้วก็สับปะรดนะฮะสับปะรดเอาราคาสับปะรดหาย <laughs> เพิ่งมาใหม่จริงๆคุณลูกค้ายังไม่ติดราคาเลยมาใหม่สดๆร้อนๆนะตรงนี้เลยนะครับแล้วก็แตงโมนะฮะโอ้หอมกลิ่นทุเรียนเลยมัน โอ้สงสัยจะได้ชิมทุเรียนจริงแล้ววันนี้นะแตงโมจินตลานะครับอ่า ลูกละหกสิบบาทหรือกิโลละหกสิบบาทเนี่ย ลูกละใช่ไหม หกโอ้โหแต่ลูกใหญ่มากคุณลูกค้าลูกใหญ่จริงๆนะแล้วก็เมลอนนานาเลียนะครับนะกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทนะครับนี่ก็ที่แผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter นะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยช่วงนี้ใกล้ๆเที่ยงแล้วคุณลูกค้าก็มากันได้เลยนะครับใกล้ๆเที่ยงแล้วนะฮะก็มาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อกับข้าวที่แผนกอาหารสดนะครับนะก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับวันนี้อ่าเดี๋ยวนะกับข้าวเดี๋ยวผมโอ้โห อือหือ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูกับข้าวดูกับข้าว มากับข้าวนะฮะวันนี้ครัวร้อนออกมาแล้วนะครับครัวร้อนก็กับข้าวประมาณนี้นะครับโอ้โห ว้า หมดแรงเพราะหิวนี่แหละไม่ใช่อะไรนะเนี่ยไม่ใช่พูดมากแล้วหมดแรงนะหมดแรงเพราะหิว <laughs> โอ้ดูดูดู อันนี้ผัดไทยใช่ไหม เหรอ ทำไมเขาเรียกผัดไทยอ่ะพี่ปาเนีย อ่า <laughs> ผัดไทยสี่สิบบาทนะฮะผัดไทยสี่สิบบาทก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมอันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดหรือเปล่า สี่สิบบาทแล้วก็ขนมจีนนะครับน้ำยาต่างๆนะครับก็ถูกมากมายเลยมีจำหน่ายด้วยนะครับอันนี้พี่อ๋อยนะฮะ บี เจ ยีนะฮะเดี๋ยวไปเจอเจอกับ บี เจ ยีในช่วงหลังก่อนช่วงนี้นะครับโอ้โหอยู่คนเดียวหมดพลังงานอ่ะครัวร้อนวันนี้นำเสนอแบบนี้นะครับเราไม่สามารถส่งกลิ่นไปให้ท่านดมได้ทาง Live สดนะฮะ <laughs> ผมผมอยากจะมีแบบสามมิติสี่มิติส่งกลิ่นมาให้คุณลูกค้าดมอู้ ต้มยำอะไรเนี่ย
อันนี้ต้มยำ ต้มยำทะเล
ต้มยำทะเลคุณลูกค้าโอ้โหดูสิ ปลาหมึกกุ้ง
มีกุ้ง
มาตัวเป้งๆเลยอ่ะโอ้โห เสียดายวันนี้ห่อข้าวมาอืมมีคนห่อข้าวให้เรื่องของเรื่องอ่ะ <laughs> อ่าวันนี้แกงสารพัดแกงครัวร้อนนะฮะนี่ใครที่ชอบอ่าคลีนคลีนก็ผักบุ้งนะฮะนี่ผัดผักบุ้งนะครับแล้วก็ต้มจืดนะครับนี่ต้มยำทั้งหลายวันนี้เนี่ยวันนี้มาเต็มที่เลยนะครับนี่โอ้โหนะฮะ มามามาแผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter นะครับอันนี้สลัดคุณลูกค้าสลัดสี่สิบเก้าบาทนะครับสี่สิบเก้าบาทเรามีขายด้วยสลัดสี่สิบเก้าบาทนะครับอันนี้แมงอะไรเนี่ย โอ้ดักแด้
ดักแด้จ้า
คุณลูกค้าดักแด้ทอดยี่สิบห้าบาท อาหารเปิดพิสดารคุณลูกค้าตัวตัวนี้ไม่ไม่พิสดารแล้วตัวนี้เขากินแล้วก็อร่อยกันทั้งหมู่บ้านแล้วตอนนี้นี่นะฮะนี่ ยี่สิบห้าบาทคุณลูกค้ายี่สิบห้าบาทดักแด้ดักแด้อ่าข้าวสวยก็แปดบาทนะครับนะอ่ากล้วยวันนี้เสนอราคาที่เริ่มต้นห้าสิบบาทนะครับนะวันนี้หวีละเป็นกล้วยหอมไซส์จัมโบ้นะครับนะก็ห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทนะครับที่แผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter สำหรับท่านที่ผ่านหน้าแคชเชียร์มาก็มาตรงนี้เลยนะครับอยู่ทางทิศตะวันตกของห้าง Taweekit Supercenter นะฮะอยู่ในพื้นที่ของห้างนี่แหละแต่ว่าอยู่บริเวณจุดนี้นะครับกับนี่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  โอ้หิวละคุณลูกค้าเอ้ยหิวแล้วหิวแล้วอ้าวอันนี้อะไรเนาะ กาแฟสดอ้าวช่วงนี้เขามีกาแฟสดด้วยเดี๋ยวผมดึงกล้องให้คุณลูกค้าเห็นด้วยนะครับ นะแป๊บหนึ่งคุณลูกค้าจะได้ชมกาแฟสดๆนะครับ ผมดึงกล้องยังไงผมลืมไปแล้วเนี่ยอ๋อ ดึงข้างล่างโอ้ยผมก็ประสาทจะกินเนาะคุณลูกค้าเนาะโอเคนะอ่ะมาดูกาแฟสดกันหน่อยนะครับกาแฟสดที่ แผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter นะครับกาแฟสดๆร้อนๆเลย green tea red tea อ่ะ green tea คือชาเขียวใช่ไหม red tea คือชาแดงนั่นผมแปลไปมั่วแล้วตอนนี้ <laughs> อ่าแก้วละสามสิบห้าบาทนะครับทั้งร้อนทั้งเย็นใช่ไหม
เป็นร้อนร้อนยี่สิบห้าบาทค่ะ
ร้อนยี่สิบห้า
ค่ะเย็น
เย็นนี่สามสิบห้าพี่คำพองเชิญจ้าที่อาหารสดมีกาแฟขายด้วยนะพี่นะเป็นของอะไรเนี่ยฮะ
ปลาวาฬคอฟฟี่ค่ะ
ปลาวานคอฟฟี่ปลาวานคอฟฟี่อ๋อผมพยายามอ่านภาษาอังกฤษผมอ่านยังไงก็อ่านไม่ออกเนี่ยปลาวานปลาวานเอ๊ะอ่านยังไงเป็นปลาวานเนี่ย
สามสิบห้าบาททุกเมนูมีโปรโมชั่นนะคะ
นะสามสิบห้าบาททุกเมนูนะครับนี่อ่า
ซื้อครบสิบแก้ว
ตา
แก้วจ้ะ
ครบสิบแก้วฟรีหนึ่งแก้วอ่าคุณลูกค้าที่ชม Live สดอยู่ตรงนี้ที่กำลังบริจาคโลหิตกันอยู่ตรงนี้นะครับบริจาคเลือดเสร็จก็มาตรงนี้เลยนะ บางคนมาเป็นบริษัทเนาะเขามาเป็นบริษัทแล้วเขาก็ซื้อสิบแก้วแถมหนึ่งแก้วเนาะใช่ไหมอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่นะครับ green latte ลาเต้อันนี้ใช่หมดเลยใช่ไหม
ใช่
มอคค่าโกโก้เป็นสิ่งที่แบบ ของผมก็คืออเมริกาโน่นะคุณลูกค้านะนี่คุณ
อเมริกาโน่น้ำผึ้ง
คุณลูกค้าจะซื้อเลี้ยงผมก็อเมริกาโน่เนอะ <laughs> ส่งมาทั้ง Live สดได้นะคุณลูกค้านะ <laughs> แล้วก็ชานมเย็นนะครับชาดำเย็นมะนาวชามะนาวชาเขียวสตรอเบอรี่นะบลูเบอรี่บลูฮาวายกีวีนะคุณลูกค้าโอ้โหมีหมดเลยนะทุกเมนูสามสิบห้าบาททุกเมนูสามสิบห้าบาทอยู่ตรงกลางของแผนกอาหารสดเลยนะครับนะคุณลูกค้าก็มีพร้อมสรรพทุกอย่างนะครับปราวานคอฟฟี่นะฮะกาแฟปราวานคอฟฟี่นะบริเวณนี้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเป็นภาพกว้างๆนิดหนึ่งนะครับคุณลูกค้า เดินมาหน้าอาหารสดปุ๊บก็จะเจออยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับปราวานคอฟฟี่ นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับหวานหอมนุ่มอร่อยนะครับนี่ โอ้นะแบบนี้นะครับแบบนี้นะฮะนี่กาแฟอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับที่แผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter หอมทุเรียนเหมือนผมไหม หอมทุเรียนเหมือนผมไหมผมหอมผมอ่าก็เรียกอะไรทุเรียนหอมมากเลยคุณลูกค้าเวลาเรามาอยู่ตรงบริเวณจุดที่มีผลไม้เยอะๆแบบนี้นะแล้วก็ ผลไม้ตามฤดูกาลออกแล้วคุณลูกค้าทั้งทุเรียนทั้งมะม่วงนะฮะข้าวเหนียวก็บอกว่าอยู่ตรงไหนผมยังหาไม่เจอเลย <laughs> มีมะม่วงมีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยอะไรอย่างนี้นะที่วันนี้ครัวร้อนก็กับข้าวอร่อยนะคุณลูกค้าต้มยำแบบต้มยำทะเลแบบกุ้งตัวใหญ่ๆแล้วก็ปลาหมึกตัวใหญ่ๆแบบอือหือไอ้ไอ้ไอ้ ไม่อยากพูดเลย <laughs> หิวข้าวทันทีเลยบอกแล้วว่าอย่าให้มา Live สดแผนกอาหารสดแล้วมันจะหิวข้าวเพราะผมอย่างนี้มันหิวข้าวจริงๆเลยอ่ะก็เรียนเชิญเลยนะฮะที่แผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter นะครับช่วงนี้ของอ่าสินค้ามาใหม่ๆเยอะแยะโดยเฉพาะผลไม้แล้วก็ผักต่างๆก็มาใหม่ผลไม้อย่างที่คุณลูกค้าเห็นไปแต่ตอนต้นของ Live สดแล้วนะครับนี่ผลไม้มาใหม่ๆเยอะเลยเดี๋ยวผมจะลงภาพนิ่งให้คุณลูกค้าดูอีกรอบหนึ่งนะครับนะช่วงนี้ก็เป็นการ Live สดเป็นภาพเคลื่อนไหวนะเดี๋ยวภาพนิ่งผมจะถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็โพสต์ให้คุณลูกค้าได้เห็นว่าช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้วันนี้วันศุกร์นะคุณลูกค้านะเสาร์อาทิตย์นี้มาเที่ยวที่ห้าง Taweekit Supercenter มาที่อาหารสดคุณลูกค้าจะซื้อผลไม้แบบไหนจะซื้อผักแบบไหนจะซื้อ ผักสวนครัวรั้วกินได้ที่แบบอยู่ตามบ้านเราที่อาหารสดก็มีขายนะคุณลูกค้านะแล้วก็ราคาไข่ไก่นะครับราคาเนื้อหมูราคาเนื้อปลาทั้งหลายเราก็มีขายทั้งแช่แข็งแล้วก็ไม่แช่แข็งนะครับมีหมดเลย มาเลือกได้ที่อาหารสดห้าง Taweekit Supercenter นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามชม Live สดในวันนี้แล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ กดไลค์กดแชร์ให้ให้คุณลูกค้าที่ยังไม่เคยชม เฟซบุ๊กของ Taweekit Supercenter Live สดของ Taweekit Supercenter ได้เห็นโดยทั่วกันว่าเนี่ยที่บุรีรัมย์เรามีของดีกันอย่างนี้นะครับมีห้างท้องถิ่นไทยคนไทยทำเองนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ เฟซบุ๊กของทวีกิจนะครับ T A W E E K I T เว้นวรรคแล้วก็ S U P E R C E N T E R ทวีกิจเว้นวรรคซุปเปอร์เซ็นเตอร์เป็นภาษาอังกฤษนะครับทั้ง Facebook ของทวีกิจแล้วก็ทั้ง Live สดของทวีกิจทั้ง YouTube ของทวีกิจด้วยนะครับติดตามชมย้อนหลังใน YouTube ของทวีกิจได้แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ทวีกิจจัดอยู่นะครับก็จะไปลงใน YouTube ของทวีกิจด้วยหรือคุณลูกค้าจะดาวน์โหลด อะไรนะใบปลิวเมลของทวีกิจก็เข้าไปใน Facebook ของทวีกิจได้ในช่องอัลบั้มคุณลูกค้าในช่องรูปภาพก็ได้อะช่องรูปภาพช่องอัลบั้มอย่างเงี้ยก็จะมี อะไรนะใบปลิวให้คุณลูกค้าได้ดาวน์โหลดกันอยู่นะครับโอ้ไปผู้มาสมาธิชักเสียหมดเลยตอนเนี้ย <laughs> สมาธิเสียโอเคโอเครักษาสุขภาพกันทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ